วันนี้พลเอก ดาว์พงษ์ รัตนสุวรรณ องคมนตรี เดินทางไปยังมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อติดตามการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี มีวิสัยทัศน์เป็นมหาวิทยาลัยแห่งความสุข สร้างคน สร้างปัญญา เพื่อการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น และสังคมไทยอย่างยั่งยืน เป็นต้นแบบการพัฒนาในภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ใช้องค์ความรู้วิชาการเข้าพัฒนาเชิงพื้นที่ ทางด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และการศึกษา รวม สิบ โครงการหลัก ห้าสิบสาม โครงการย่อย ในพื้นที่ สองร้อยสิบสี่ หมู่บ้าน สี่ร้อยห้าสิบสาม ครัวเรือน และในโรงเรียนอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แห่ง เกิดผลลัพธ์เป็นผลิตภัณฑ์กว่า หนึ่งร้อย รายการ ทำให้ประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้นจากเดิม คิดเป็นอัตราส่วนร้อยละ สิบห้า โอกาสนี้องคมนตรีได้รับฟังการบรรยายสรุป การยกระดับกระบวนการผลิตครู ตามรูปแบบการผลิตการผลิตบัณฑิต และพัฒนาครูฐานสมรรถนะของกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏ เยี่ยมชมการยกระดับคุณภาพหลักสูตร วิทยาศาสตร์การกีฬา และการออกกำลังกายของคณะวิทยาศาสตร์ ที่หน่วยตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง ประจำจังหวัดอุบลราชธานีให้ออกแบบหลักสูตร เพื่อป้องกันการบาดเจ็บและเสียชีวิตจากการฝึกทางร่างกาย และเยี่ยมชมหลักสูตรการแพทย์แผนไทยของคณะแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก ที่เน้นการบูรณาการหลักสูตรร่วมกับชุมชน เพื่อยกระดับภูมิปัญญาท้องถิ่นให้เป็นที่รู้จักและยอมรับในระดับสากล